สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้จะมาพูดเรื่ององค์ประกอบของดนตรีนะครับ องค์ประกอบของดนตรีเนี่ย ดนตรีมีความไพเราะ ได้นั้นจะต้องประกอบด้วยดังนี้ หนึ่ง จังหวะ จังหวะคือการเคลื่อนไหวของทำนองเพลงที่กำหนดความช้าเร็วของบทเพลง เช่น เพลงจังหวะช้า เพลงจังหวะเร็ว การขับร้องจึงมีจังหวะเป็นตัวกำกับเพื่อให้ดนตรีมีความไพเราะนะครับ นี่คือจังหวะที่มีการเคลื่อนไหวที่มีจังหวะช้าเร็วนะครับของบทเพลง ต่อไป สอง เสียง คือการนำเสียงมาเรียบเรียงให้เกิดความไพเราะ เสียงดนตรีนั้นเกิดจากเสียงของเครื่องดนตรี เสียงร้องเพลงของมนุษย์ เสียงเหล่านี้จะไปด้วยกัน แล้วเกิดความน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ สาม ทำนอง ทำนองคือเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงสั้น เสียงยาว เสียงทุ้ม เสียงแหลม นำมาเรียงกันเป็นทำนองเพลง ที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ทำนองเพลงมีหลายทำนอง เช่น พอฟังแล้วรู้สึกเศร้าใจ ฟังแล้วรู้สึกดีใจ แฮปปี้ นะครับ พื้นที่ผิวของเสียง คือพื้นที่ผิวที่มีลักษณะของรูปแบบของเสียงที่มีการนำเสียงมาบรรเลงพร้อมกัน หรือบรรเลงซ้อนกันนะครับ ซึ่งจะมีหลายแนวที่เกิดขึ้นกับการประพันธ์ของเพลงนะครับ ต่อไป สีสันของเสียงนะสีสันของเสียงนะครับ คือเสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดที่แตกต่างกัน ทำให้ลักษณะทางดนตรีแตกต่างกัน และขึ้นอยู่กับปัจจัย เช่น วัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี รูปทรงของเครื่องดนตรีไทย เช่น ลักษณะของระนาดนะครับ ลักษณะของระนาด ลักษณะเป็นลักษณะคล้ายๆเรือนะครับ ลักษณะคล้ายๆเรือ ก็นี่คือรูปแบบของระนาด เวลาตีเสียงก็แตกต่างกัน เช่น เต็ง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  นี่คือเสียงของระนาดนะครับ เป็นต้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เรียกมาก็คือรูปแบบของเพลงที่เอามารวมกัน มี จังหวะ มี เสียง มีทำนอง มีพื้นผิวของเสียง สีสันของเสียง ดำเนินไปในทางทิศเดียวกันนะครับ เรียกว่า คีตลักษณ์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับองค์ประกอบของดนตรีนะครับ